สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง กระบวนการได้รับเอกราชของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร
ความสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของทวีปเอเชีย ค่อนลงมาทางทิศใต้เป็นภูมิภาคที่อยู่ระหว่างอู่อารยธรรมสำคัญของโลก คืออารยธรรมจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และอารยธรรมอินเดียในภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุษาคเนย์ หรือเอเชียอาคเนย์ เป็นอนุภูมิภาคของทวีปเอเชีย จะประกอบไปด้วยประเทศต่างๆ ซึ่งทิศเหนือจะติดกับประเทศจีน ทิศตะวันตกจะติดกับประเทศอินเดีย ทิศตะวันออกจะติดกับปาปัวนิวกินี และทิศใต้จะติดกับประเทศออสเตรเลีย ภูมิภาคนี้จะเป็นภูมิภาคเดียวในทวีปเอเชียที่มีอาณาเขตบางส่วนอยู่ในซีกโลกใต้ ทั้งนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบ่งเป็นสองภาคภูมิศาสตร์ ได้แก่
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แผ่นดินใหญ่รู้จักกันในชื่อคาบสมุทรอินโดจีน และในอดีตอินโดจีนมี 6 ประเทศค่ะ ได้แก่ กัมพูชา ลาว พม่า มาเลเซียตะวันตก ไทย และเวียดนาม เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นสมุทรรู้จักกันในชื่อกลุ่มเกาะมาลายู ในอดีตนะคะ เรียกว่านูซันตารา ได้แก่ หมู่เกาะอันดามัน และ นิโคบาร์ บรูไน มาเลเซียตะวันออก ติมอร์ตะวันออก อินโดนีเซีย ยกเว้นนิวกินีตะวันออกที่อยู่ในโอเชียเนีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ค่ะ
ค่ะ จุดประสงค์ของการขยายอิทธิพลของชาติตะวันตก ได้รับผลประโยชน์จากทางการเมือง รัฐบาลได้สนับสนุนบริษัทที่ทำการค้าให้มีอิทธิพลทางการเมืองค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าครอบครองดินแดนที่ทำการค้าด้วย ยุคนี้นะคะจะเรียกว่ายุคจักรวรรดินิยม ดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะคะ ที่จะต้องโดนเข้าครอบครองจากบริษัทที่ทำการค้าและมีอิทธิพลทางการเมืองค่ะ
นะคะในส่วนของการเข้ามามีอิทธิพลของชาติตะวันตกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็เริ่มมาจากการที่ประเทศในยุโรปเนี่ยมีความเจริญทางด้านวิทยาการสมัยใหม่อยู่แล้วนะคะ บวกกับ มีการสนับสนุนจากผู้ที่มีอำนาจนะคะ ก็เลยทำให้มีการสำรวจทางทะเลเกิดขึ้น แล้วก็ได้มีการค้นพบเส้นทางการเดินเรือนะคะ จากยุโรปไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการเพิ่มจำนวนของประชากรในยุโรป ประกอบกับความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรนะคะ ก็เป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยแข่งขันกันเข้ามายึดครองประเทศเป็นอาณานิคม
กระบวนการการได้รับเอกราชของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร มีความต่างกันนะคะ เพราะการต่อต้านเจ้าอาณานิคมแต่ละพื้นที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับ การปกครอง ผลประโยชน์ การปรับตัว วัฒนธรรมของชาวพื้นเมือง และปัจจัยอื่น ๆ ส่งผลทำให้การต่อต้านเจ้าอาณานิคมเกิดขึ้นไม่พร้อมกันค่ะ ปัญญาชนเห็นความบกพร่องในการปกครองจึงเรียกร้องให้ปรับปรุง กลายเป็นการฟันเฟืองการเรียกร้องเอกราชจากเจ้าอาณานิคม โฮจิมินห์ใช้แนวคิดคอมมิวนิสต์ขับเคลื่อนขบวนการราชนิยม จนสามารถขับไล่ฝรั่งเศสออกจากอินโดจีนได้ค่ะ